เอาละครับเริ่มครับ เชิญครับ
และช่วงนี้ เป็นช่วงที่ดีที่สุดแล้วนะคะที่เราได้รับเกียรติจากกลุ่มสตรีอำเภอสิงหนคร ได้จัด งานนำบาสโล พร้อมไหมคะ ไม่ได้ยินค่ะ อีกทีค่ะ
สิงหนคร แต่ก่อนนานมา คือเมืองสงขลาเป็นเมืองท่า แดนใต้ ตั้งอยู่หัวเขาแดง ไม่ไกล ไม่ไกล เป็นหัวเมืองใหญ่ แต่สมัย
โครงการมหกรรมปั่นจักรยาน
โบรา
ประจำปีงบประมาณ
มีท่าเรือกว้างใหญ่
ขออนุญาตเรียนเชิญ
ติดอ่าวไทยและบา
นายจตุพร ขุนเจริญสมาชิกสภา
ว เจดีย์องค์ดำองค์ขา
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลากล่าว
ว ตั้งอยู่บนยอด
รายงานวัตถุประสงค์ค่ะ และหลังจากนั้นเรียนเชิญท่านนายกไพเจนมากสุวรรณให้เกียรติกล่าว เปิดงานเรียนเชิญค่ะ
กับผมในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขัน โครงการมหกรรมปั่นจักรยานเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา จังหวัดสงขลาปั่นชมเมืองเก่า เล่าเรื่องเมืองสิงหนครประจำปีงบประมาณ 2567 ขอขอบพระคุณ ท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาขอขอบพระคุณท่านที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการมหกรรมปั่นจักรยาน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาจังหวัดสงขลา ปั่นชมเมืองเก่าเล่าเรื่องเมืองสิงหนคร ประจำปีงบประมาณ 2567 องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา กำหนดจัดกิจกรรมมหาปั่น
เขต1นะครับท่านวิสิทธิ์ รุจิเวชสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขต2อำเภอสิงหนครท่านนายอำเภอ สิงหนครนะครับท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธร สิงหนครนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนสงขลาวิทยาคมคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองสิงหนครนะครับคณะครูนักเรียน สมาชิกชมรมปั่นจักรยาน และผู้เข้าร่วมกิจกรรม ทุกท่านนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการมหกรรมปั่นจักรยานเพื่อการวันนี้นะครับสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับกิจกรรม ปั่นชมเมืองเล่าเรื่องเมืองสิงหนครนะครับ 2024 ในวันนี้นะครับสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้ร่วมกันจัดงาน
วัดขนุนม่วงงาม ธรรมชาติงามตา ติดเลสาบสงขลา คือทะเลปากโร คือทะเลปากโร ทั้งบางเขียดปากคัด ทำนบตาทิ้งมอ บ้า รำแดงยังรอ อยู่ที่ทุ่งปอเทือง อยู่ที่ทุ่งปอเทืองและบ่าว
ธรรมชาติหลากหลาย หาดทรายงามตา เลสาบสงขลา ของทุ่งนา กว้างไกล วิถีชีวิตงามตาภูมิปัญญา มากมายชาวสิงหนครภูมิใจ รักษาไว้เรื่อยมา
สาบทิ้งหมอปันหมอ ทุ่งปอเทืองรำแดง เจดีย์ทะเลอีกแห่ง แหล่งโบราณสถาน แหล่งโบราณสถาน ทั้งหาดแก้วสุดสวย หาดม่วงงามตระการ น้ำตาลนอดหอมหวาน ขอเชิญชิมแม่นา ขอเชิญชิมแม่นา มีศิลปินแห่งชาติ เหมือนประกาศบอกว่า สิงหนครสงขลา รอทุกท่านมาเยือน รอทุกท่านมาเยือน
เมืองวัฒนธรรม ห้ามลำประเพณี เรามีของดีต้องช่วยกัน รักษา สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายปกป้องเรา ไว้เรื่อยมา สิงหนครสงขลา มีแต่ผา สุข เอ่ย